อ่านี่ก็วันที่ยี่สิบหกเหมือนกันนะครับ อีกคันหนึ่งเป็น Mu Seven นะครับ ไฟหน้าขาดมาข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้างนี้นะครับ ไฟติดอยู่แต่เหมือนจะมีปัญหานะครับ เพราะว่าแสงออกคัตออฟไม่มีเลยนะครับ เป็นดวงแบบไม่ค่อยคมนะ เดี๋ยวลูกค้า เจ้าของรถเป็นผู้หญิงนะครับ ก็จะเลือกเปลี่ยนไฟเนี่ยให้สว่างขึ้น โดยที่ไฟวงแหวนเนี่ยไม่ใส่นะครับ ก็คืออยากให้มันเป็นเหมือนรถเดิมๆปกติทั่วไป เดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วเรามาดูความสว่างนะครับ แล้วก็หน้าตาของมัน เอ้ย หน้าตาก็เหมือนเดิมนี่หว่า ดูความสว่างอย่างเดียวพอนะ ให้ว่ามันดีกว่าเดิมประมาณไหนครับ อ่ะ เดี๋ยวขอตัวรื้อก่อน อ่า อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นรุ่น Bi-L Led Raptor นะครับ ประกันสามปีดูความสว่างนะ ดีกว่าตอนมาแน่ๆนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองไฟสูงให้ดูนะครับ นะครับ ไฟสูงทำงานควบคู่กับของเก่านะครับ หน้าตาก็เจ้าของรถเป็นผู้หญิงนะครับ ขอให้มันดูเป็นเหมือนรถเดิมๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ โอเค ปิดไฟให้ดูครับ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Mu Seven แก้ปัญหาให้ตรงจุดทีเดียวนะครับ ใช้ยาวๆ บาสไฟซิ่งพนัสนิคมชลบุรีนะครับ สวัสดีครับ